ก็สวัสดีกันด้วยครับผมวันนี้ก็จะพามาแบบว่า ดูวิธีการจัดทรงดรีมซุปเปอร์คัพนะผมให้รถเรามันเตี้ยขึ้นนะผมให้มันแบบ ดูทรงสวยขึ้นนะครับผมเป็นทรงประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมให้ดูก่อน นี่นะ อย่างแรกครับผมที่ต้องทำเลยคือโหลดหน้าครับผม เออผมบอกก่อนว่า งบในการจัดทรงครั้งนี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะผม ฟังไม่ผิดครับผมหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นนะผม อ่ะมาคุยกันเรื่องโหลดหน้า เรื่องโหลดหน้า โหลดหน้า หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับ ผมบอกก่อนนะผมว่าผมทำเองนะครับผมค่าช่างไม่มีนะครับคือทำเองทุกอย่างนะผม เจาะบังโคลนโหลดโช้คนะผมแต่ว่า น็อตไอตัวยึดบังโคลนเอ้ยไม่ยึดบังโคลนโทษทีครับไอน็อตตัวยึดแกนโช้คผมจะใส่ได้แค่ตัวเดียวนะผมเป็นตัวล่างนะผมก็คือเราต้องขันให้แน่นนะครับผมเราต้องมั่นใจนิดนึงว่าขับไปแล้วมันจะไม่หลุดไม่เด้งไม่ไปไหนนะครับผมสองฝั่งเลยนะ เจาะเองนะครับผมตรงนี้คือ ในราคาศูนย์บาทนะผมคืออันนี้คือฟรีนะผมคือเราทำเองไงครับผมอันไหนทำได้เราทำเลยครับผม จะได้ไม่เสียเงินนะครับมีอุปกรณ์ก็ทำกันได้นะครับจริงๆผมก็ไม่มีหรอกครับผมซัลเลอร์ไปทำนะผม แต่เรามาดูข้างหลังต่อครับผม นี่ครับผม ข้างหลังเราก็เป็น โช้คเดิมนะผมหรือบางคนอาจจะไม่ชอบโช้คเดิมก็ไปซื้อ โช้คร้อยสิบนะผมแล้วก็ใส่ข้อโหลดเอาก็ได้นะครับผมหรือไม่ก็ไปหาซื้อพวก โช้ค พร้อมข้อโหลดที่เขาขายกันนะผมมือสองอะไรงั้นนะครับ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะผมดูครับผม คือค่อนข้างจะเตี้ยลงมาเยอะเลยนะครับผมตอนแรกมันจะสูงแบบ สูงอยู่ผมความสูงประมาณสามร้อยสามสิบ สามร้อยยี่นะครับตอนนี้สูงประมาณสองเก้าห้า สามร้อยนะครับผม คือเตี้ยลงมาค่อนข้างเยอะนะครับ เออไอตัวข้อโหลดตัวนี้ก็ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเออไอหนึ่งร้อยยี่สิบบาทที่ผมบอกคือเสียค่าข้อโหลดอย่างเดียวนะครับผม เออประมาณนั้นนะ แล้วต่อมาที่ต้องทำเลยคือ ตัดขาตั้งนะครับผมหรือไม่ก็ไปซื้อขาตั้งสั้นก็ได้นะครับผมแต่ผมผมคือ ผมจะทำให้งบมันประหยัดที่สุดนะผมเราก็คือตัดเชื่อมนะครับตัดเชื่อมให้มันสั้นลงนะครับผม รถมันจะตั้งอยู่ประมาณนี้เดี๋ยวมาดู เนี่ยครับ คือตอนแรกรถมันจะตั้งไม่ได้เลยครับผมรถมันจะแบบว่าตั้งเกินมันจะแบบตั้งไม่อยู่ครับผมเดี๋ยวเราให้ดูทรงรวมๆนะ นี่ครับประมาณนี้ ก็จะต้องหลอกกันหน่อยนะผมแต่ว่าต้องยอมรับนิดนึงครับผมว่ารถอะไรมันจะขูดรถแบบ คอท่อขาตั้งคู่อะไรพวกนี้นะผมมันจะขูดนะผมก็ดูกันรวมๆ คร่าวๆนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมวันนี้ก็คือไม่มีคลิปลงกันแล้วผม วันว่างๆเราไปจัดทรงมาแล้วก็มาบอกต่อนะครับผม ประมาณนี้ผม แค่นี้แหละจุ๊บๆเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูว่าผมว่าแบบทรงก่อนหลังมันจะเป็นไงครับผมก่อนจัดกับหลังจัดนะผมก็ประมาณนี้
เธออย่ามางิงงงงิงงงงิงทำตัวฟริงฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงแล้วเธอก็ทิ้งทิ้งทิ้งแล้วก็ทิ้งฉันไป เธออย่ามางิงงงงิงงงงิงทำตัวฟริงฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงแล้วเธอก็ทิ้งทิ้งทิ้งแล้วก็ทิ้งฉันไป